สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และเพจ Facebook แชร์จากประสบการณ์จริงที่ทำจริงนะคะ สำหรับวันนี้มีฟังก์ชันใหม่ที่ทุกคนจะได้เห็นบนมือถือก็คือการรีมิกซ์คลิปจากคลิปเก่าที่เราอัปโหลดไปแล้วออกอากาศไปแล้วนะคะทำการกดเครื่องมือการรีมิกซ์เพื่อสร้าง shortclip จากคลิปเก่าของเรา โดยเฉพาะคลิปที่กำลังได้รับความนิยมเรียกว่าคลิปปัง คลิปเก่าที่กลับมาปังอีกครั้ง เป็นคอนเทนต์ของช่องที่เราจำเป็นจะต้องรีบดัน รีบฉวยโอกาส สร้างคลิปมิกเป็น shortclip นะคะ เพื่อให้ได้ยอดวิวและรายได้ที่ดีงามมากๆเลยค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันนะคะ ก่อนที่เราจะกดสร้างรีมิกจากคลิปของตัวเองให้เรากลับไปดูที่ studio.youtube.com ว่าเราเปิดการรีมิก Shorts เอาไว้ไหมนะคะ กลับไปกดที่คลิปเก่าคลิปใดก็ได้ แล้วเลื่อนไปด้านล่างคลิปนะคะ ตรงการแก้ไขคลิปค่ะ แล้วเราจะเห็นคำว่าการรีมิก Shorts ให้กดคำว่าอนุญาตให้รีมิกแล้วอย่าลืมกดคำว่าบันทึกขวามือด้านบนด้วยนะคะ นี่คือเทคนิคและวิธีการสร้าง shortclip จากการกดสัญลักษณ์รีมิกซึ่งจะอยู่ใต้คลิปแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนมองที่หน้าจอตรงกรอบโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์การกดรีมิกคลิปจะทำได้ในมือถือเท่านั้นค่ะ เมื่อเรากดคำว่ารีมิกคลิปใต้คลิปเรา ระบบก็จะส่งตรงมาที่นี่ กดคำว่าตัดต่อเป็น Shorts นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มสร้าง shortclip ได้ค่ะ จะอธิบายวิธีการให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ เปลี่ยนตัวเลขมุมบนขวามือจาก 15 ให้เป็น 60 ค่ะ และปรับเวลาตรงกรอบคลิปด้านล่างให้เป็น 60 ค่ะ ต้นฉบับคลิปจะเป็นแนวนอนนะคะ ให้เราใช้นิ้ววางตรงกลางคลิปค่ะ แล้วเลื่อนตำแหน่งให้เป็นแนวตั้งในมุมที่เห็นคลิปได้ชัดเจนค่ะ ตกแต่งคลิปเพิ่มเติมจากเครื่องมือด้านล่างนะคะ ในการสร้าง shortclip ใส่ตัวหนังสือ อัดเสียงเพิ่มหรือตัดต่อเพิ่มก็ได้ค่ะ เครื่องมือการใส่ตัวหนังสือนะคะ ยังสามารถปรับตกแต่งสี แสง เสียง และเงา เพิ่มเติมได้จากเมนูด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเรากดอัปโหลดคลิปนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือการใส่ชื่อคลิปและการตั้งเวลาการออกอากาศค่ะ เราสามารถตั้งเวลาการออกอากาศล่วงหน้าได้นะคะ เมื่อเราตัดต่อคลิปเสร็จแล้วระบบจะส่งตรงมาที่หน้าการตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วกดคำว่าอัปโหลดวิดีโอค่ะ อย่าลืมนะคะ ชื่อคลิป ปกคลิป แฮชแท็ก ตั้งเวลาการออกอากาศมีครบไหม ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ ให้เราเข้ามาที่แอป YouTube บนมือถือนะคะ เสร็จแล้วกดไปที่ช่องของเราค่ะ หรือจะเลือกกดค้นหาคลิปของเราก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเลือกคลิปที่กำลังอยู่ในกระแสค่ะ หรือคลิปที่เราต้องการจะตัดรีมิกซ์เป็น shortclip นะคะ คลิปไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นคลิปที่ปังอยู่แล้ว ยอดวิวของเราจะได้เพิ่มขึ้นค่ะ การทำรีมิกซ์ shortclip เป็นการสร้างรายได้และเป็นการเปิดค่าการมองเห็นที่ดีมากและดีที่สุดในตอนนี้นะคะ เราสามารถเลือก รีมิกซ์คลิปได้ทุกคลิปเมื่อเราไปเปิดค่าหลังบ้านที่ studio.youtube.com ค่ะ เมื่อเราเลือกคลิปได้แล้วนะคะ ให้ดูสัญลักษณ์คำว่า Remix ใต้คลิปค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่ Remix นะคะ ระบบก็จะส่งเราไปที่คำสั่ง Remix ว่าเราต้องการจะ Remix อะไรบ้างนะคะ วันนี้จะพาทำการรีมิกซ์โดยการสร้าง shortclip นะคะ รีมิกซ์สามารถทำได้หลายขั้นตอนหลายวิธีนะคะ รีมิกซ์เสียง รีมิกซ์ภาพ แล้วเอาไปใส่เสียงเอง รีมิกซ์เสียง แล้วเอาไปใส่ภาพเอง หรือเลือกตัดต่อเป็น shortclip ค่ะ แต่วันนี้เราจะเรียนรู้วิธีการตัดต่อเป็น shortclip นะคะ สังเกตสัญลักษณ์รีมิกซ์ใต้คลิปค่ะ ถ้าไม่มีแสดงว่าคลิปเราไม่ได้เปิดไว้นะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าตัดต่อเป็น Short ค่ะ ระบบจะส่งตรงมาที่ตัดต่อเป็น Short เปลี่ยนตัวเลขเป็น 60 มุมบนขวามือนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนเวลากรอบเวลาด้านล่าง ให้เป็น 60 ค่ะ ถ้าไม่อยากตัดให้เต็ม 60 ก็ตัดเป็นเท่าไหร่ก็ได้ตามความต้องการนะคะ แต่ต้องเปลี่ยนตัวเลขจาก 15 เป็น 60 ก่อนค่ะ กดนิ้ววางตรงกลางคลิปเพื่อเลื่อนคลิปให้อยู่ในตำแหน่งกลางนะคะ นี่คือการตัดคลิปจากแนวนอนเป็นแนวตั้งค่ะ เสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นด้านล่างนะคะ ระบบก็จะตัดคลิปจากคลิปยาวเป็นคลิปสั้นค่ะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วแต่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตแต่ละท่านด้วยค่ะ วิธีการนี้นะคะเป็นการเปิดการมองเห็นที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะ โดยเฉพาะการตัดคลิปจากคลิปที่ปังอยู่แล้ว ในกระแสคลิปที่มียอดวิวสูงๆนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถตกแต่งตัวหนังสือเพิ่มเติมได้นะคะ โดยเลือกเมนูคำสั่งด้านล่าง หรือจะใช้เมนูอื่นๆ อัดเสียงเพิ่มหรืออะไรก็ตาม สามารถทดลองได้นะคะ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ เสร็จแล้วจะมีเมนูเปลี่ยนแปลงตัวหนังสืออยู่ด้านบนนะคะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปแบบ แล้วก็จัดวางในตำแหน่งที่ต้องการนะคะ การตัดต่อ shortclip ข้อความอัตโนมัติของชื่อคลิปจะถูกวางอยู่ด้านล่างตรงใต้คำว่าประสบการณ์ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางตัวหนังสือ เพื่อไม่ให้ซ้อนกับระบบอัตโนมัตินะคะ เราต้องเหลือพื้นที่ด้านล่างเอาไว้ ให้ตัวหนังสืออัตโนมัติเกิดขึ้นมาด้วยค่ะ ตัวหนังสืออัตโนมัติก็คือสิ่งที่ผู้ชมจะเห็นก็คือชื่อคลิปของเรานะคะ เวลาที่ผู้ชมเลื่อนหน้าฟีดเป็น Shorts จะเห็นข้อความที่เป็นชื่อคลิปขึ้นมาซ้อนตรงตัวหนังสือสีแดงของเราค่ะ ถ้าตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลื่อนเมนูถัดไปค่ะคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ กดรูปดินสอเพื่อมาเลื่อนหน้าปกนะคะ ด้านล่างเราสามารถเลื่อนมุมหน้าปกได้ค่ะ เมื่อได้หน้าปกที่ต้องการแล้วนะคะ ก็กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ หน้าปกเป็นหน้าต่างของหัวใจทำให้ผู้ชมกดเข้ามาดูนะคะสำคัญมาก ตรงนี้จะมีให้เราเลือกใส่ชื่อคลิปนะคะแฮชแท็กค่ะ ตรงชื่อเราสามารถใส่ได้ 100 ตัวอักษรนะคะ เราก็เลือกใส่ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ รวมทั้งชื่อคลิปและแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กที่เราใช้ประจำจะถูกดันขึ้นมาใต้คลิปค่ะ ให้เราเลือกกดแฮชแท็กที่ใช้ประจำได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าส่วนตัวค่ะ เพื่อเปลี่ยนระบบเป็นสาธารณะ เลือกการตั้งเวลาเพื่อตั้งเวลาการออกอากาศล่วงหน้านะคะ กดเลือกเวลาที่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วกดถอยหลังและกดคำว่าอัปโหลดวิดีโอค่ะ ตอนนี้ระบบก็ทำการอัปโหลดวิดีโอเรานะคะ อยากดูวิดีโอกดคำว่าดูวิดีโอค่ะ เราจะเห็นระบบการทำงาน หน้าจอของแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ อย่าลืมนะคะ วิธีการรีมิกซ์สามารถทำได้บนมือถือเท่านั้นในตอนนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้ามาดูหน้าการอัปโหลด เราจะเห็นเครื่องมือการทำงาน ระยะเวลาการทำงานนะคะ และเห็นคลิปเก่าๆของเรา เราสามารถกดจุด 3 จุดท้ายคลิปเพื่อแก้ไขคลิปอื่นๆได้ด้วยนะคะ แก้ไขชื่อคลิป แก้ไขหน้าปกทำได้ทั้งหมดเลย นี่คือเทคนิคการรีมิกซ์คลิปบนมือถือ สามารถกระตุ้นยอดวิว สร้างยอดวิว สร้างรายได้ได้อย่างดีงามค่ะ นี่คือรายได้ที่ทดลองทำมาแล้ว ทำด้วยตัวเองมา 1 เดือนนะคะ ขอบอกได้เลยว่ารายได้ดีงามมาก เลือกลง shortclip นี่คือเทคนิคส่วนตัวนะคะ ของช่องมาดามบ้านนาสวีเดน เลือกลง shortclip ตอน 6 โมงเช้า ประเทศไทยถึงเที่ยงตรงค่ะ และเวลาเที่ยงตรงออกอากาศคลิปปกตินะคะ ก็เท่ากับลง shortclip วันละ 3 คลิป ลงคลิปปกติวันละ 1 คลิป ยอดวิว shortclip จะค่อยๆสูงขึ้นและที่สำคัญรายได้ดีงามมากค่ะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคดีๆที่ทดลองใช้เองทดลองด้วยตัวเองแล้วนะคะ บอกต่อสำหรับคนที่อยากเพิ่มรายได้จากการสร้าง shortclip แล้วก็ทำด้วยง่ายๆจากปุ่มรีมิกซ์และโปรดติดตามคนที่อยากรู้เรื่องเทคนิคการสร้าง shortclip แบบอื่นๆ ดูที่ playlist ท้ายคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ